พี่น้อง มากินข้าวตอนเช้านำแม่หมอนเด้อ อันนี้ก็คือข้าวต้มตุ๊ดจีนเนาะ กินเมื่อวานไปโคมหนึ่ง เดี๋ยวยังโคมหนึ่งมาฝาดกินอีกตอนนี้ <laughs> มากินนำกันเด้อ อันนี้อ่อมขี้เหล็ก ซื้อเอา บ่ได้เฮ็ดเองเด้อ แม่หมอนซื้อ 40 บาท แล้วก็อ่อมบักหมี่แม่เหมือนเดิมนี่ละ อุ่นมากินอีก อันนี้ก็อุปลานิล มากินนำกัน แจ่วน้ำปลา มาแซ่บๆ กันเด้อ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ มื้อนี้มีอ่อมขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย ขนม บ่แม่นขนม ข้าวต้ม โอ้ ข้าวต้ม ขนมจีนมาบ่แม่ เอาไปยิงเข้าไปมาได้เป็นตาแซ่บเด้อ
ข้าวต้มกุดจีน
อ่อมหมากมี่พี่น้องเอ้ย เอาเอฟซีที่ฮักทุกคนทั้งไทยและลาวต่างประเทศมากินนำกับแม่หมอนกับพี่ลาเด้อ กินข้าวเที่ยงแต่ว่านี่แม่ แม่นตอนเช้าได้นี่แม่เนาะ
11 โมงครึ่งแล้ว มันสิ 11 โมงครึ่งแล้วตอนนี้ 11 โมง 35 นาทีเลย บ่ได้กินข้าวเช้า มากินข้าวตอนเพลพันว่า
บ่ได้กินโดนแล้ว อ่อมขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเมืองเฮา
มันอยากนั่นแหละเด้อ นั่งกินอยู่ฮ่มอยู่ตู้พี่น้อง มันบ่แจ้งปานใดเด้อ ขอโทษขออภัย บ่มีหม่องนั่ง
แซ่บ
มีแต่แดด <laughs> แดดเดินบ้านก็ได้
แล้วอ่อมหมากมี่ก็ใส่ผักเน่าค่ะว่ะ เข้มแซ่บ
สบายดีพี่น้อง เอฟซีที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ มันบ่แม่นตอนเช้าแล้ว มันเป็นตอนเพล <laughs> เป็นตอนเพลเลย มามา
มื้อนี้ก็อากาศที่เย็นๆ เลยเนาะแม่ ตาฝนสิตกเนาะ
ซื้ออ่อมขี้เหล็กมากิน 40 บาท เขาขายเป็นถุง ถุงละ 20 บาทนะ ถุงละ 5,000 กีบนี่ มามา อันนี้ก็อุปลานิล กินกัน อ่อมบักมี่คือเก่า แซ่บๆ เด้อ ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศ
บรรยากาศดีมื้อนี้
ฮ้อนแดด มื้อนี้ก็แดดอีก ฮ้อนมื้อนี้นะ
อาจจะว่าลมอยู่ มันคือว่าฝนสิตกนี่ บรรยากาศกะ มันไปเดินบ้านให้สบายมันไปเทขี้ดินนะมาแล้วยากแม่ เดินบ้านที่พื้นเด้ มันง่ายได้
มันมีหลายอยู่แม่นบ่
มันหลายมันหลายแล้ว
จักสอบจักถุง
โอ้หลายทงเลยทางในอีกเขายังไม่ได้เอารถสลิปมันแก้มาตั้งไว้อยู่นอก
เอามานี่3ถุงเอาไปพุ่น3ถุงบ่
หาเวียกให้น้องทิ้งเฮ็ดเวียกก่อน
เอามา มาเทอยู่ มาเทอยู่เดินเนี่ยเลือก
นั่นแหละ
พอมีเวียกเฮ็ด จะเอาเหล็กเขามาเลือกพี่น้อง เหล็กเขาเจ้าถิ่มแล้วนะเพิ่นให้แล้วก็ สิหารถไถเขาแก่มาให้ พอได้เลือก ซื้อน้ำมันใส่รถไถเพิ่น เลือก พอได้มีเวียกเฮ็ดอยู่เฮือน แม่มอนก็พอสิได้นั่งเลือกเหล็กอยู่ในเฮือนเนาะ คิงอยู่โรงเรียนก็ได้นั่งเลือกเฮ็ดเหล็ก
มันเช้าอาทิตย์ละ
พอได้เงินซื้อกินซื้อยาก
กินเจือกันไป ก็นี่แหละ ทำนั่นเป็นไห้ มันนั่นสุดหนาประตู แพงเด้อ รถเอาแสนเนาะ อันรถอันนั้นไปส่งมาไปส่งนะ
เป็นกระสอบมันเลยบ่เราสิให้
มันเป็นกระสอบทำสอบใหญ่ค่ะ
กระสอบบักใหญ่ขาวๆบ่
เราว่า10คนยกบ่ขึ้นร้อยเอ้ย ต้องใช้รถสลิปมือรถสลิปมันซ่อมแล้ว รถสลิปยกใส่รถไถน่ะยังได้บ่ได้ดอก10คนก็ยังบ่ยกขึ้น แต่10คนก็ต้องสูงกว่ามัน <laughs> ยกได้แต่ว่า
จักเป็นหยังกินข้าวบ่แซ่บบ่อยากข้าวอยากน้ำ
คือกาแฟได้
กาแฟยังแม่บ่ได้กินกาแฟ
มันจะมีค้างมีโยมมีเล็กมีทอง
บ่เคยกินกาแฟ
นั่นแหละ มันเม็ดน้อยอยู่แต่มันมีน้ำหนัก เอ้าโลหนึ่ง6,000 7,000กับเนี่ยโยมน้อยค่ะ มันบริเผาเนาะแต่มันเป็นเศษโยมน้อยที่มันมุ่นค่ะ
มาแม่ขออนุญาตเว้าก่อนลูก ขอเอาน้ำผีน้ำน้องน้ำ FC เมื่อทุกๆคนก่อน แม่หมอนก็มีเรื่องอยากจะเว้าเนาะ มื้อนี้จะขอเว้า อย่าว่าสั่นว่าสี่เด้อ หมดทุกผู้ทุกคนลูกหลานๆน้องๆเพื่อนๆ FC หมดทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนาะแม่หมอนสิขออนุญาต เว้าจักหน่อย ทั้งๆที่แม่หมอนบ่อยากเว้าจักหน่อยเลยบ่อยากเอ่ยถึงจักหน่อยเลย แต่ก็มันกดกั้นบ่ได้เนาะแม่หมอนน้ำตาไหล อุกใจหลาย ที่มีคนแย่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 เข้ามา มโนเข้ามาเองอะนะทั้งที่แม่หมอนบ่ฮู้หยังบ่ฮู้จักหยัง ว่าอันใดเป็นอันใด บ่ฮู้คนละเรื่องคนละประเด็นคนละครอบครัว แม่หมอนสิขอสิชี้แจงมื้อนี้เด้อเพราะว่าแม่หมอนอดบ่ได้ แม่หมอนต้องชี้แจงมันถ้าบ่ชี้แจงนี่ บ่ฮู้ว่าแม่หมอนสิเป็นหยัง เพราะว่าแม่หมอนเป็นคนโรคหัวใจอยู่แล้วเนาะอยากอยู่สงบ บ่อยากมีแนวนั้นแนวนี้เข้ามานะ คนละครอบครัว คนละซัมมโนโตเล ออกไปแล้ว ซัมมโนโตเลก็ออกไปแล้วจากกันแล้วเนาะ มันบ่แม่นครอบครัวเดียวกัน อันนี้เนาะแม่หมอนจะขอเว้าชี้แจงและนามสกุลก็บ่แม่นนามสกุลแม่หมอน นามสกุลแสนบุตรราช นามสกุลแม่หมอนผัดแก้วมานี่ สายสมอนแก้วมานี่เด้อชื่อตรงชื่อเต็มของแม่หมอนสายสมอนแก้วมานี่ แต่ชื่อในเพจหั่นหมอนตาแก้วมานี่ชื่อในเพจหั่นหมอนตาแก้วมานี่แต่ชื่อเต็มของแม่หมอนนี่สายสมอนแก้วมานี่เด้อบ่แม่นแสนบุตรราช คนละครอบครัวคนละประเด็น แล้วก็จะมาเว้าให้แม่หมอนว่าครอบครัวตอและครอบครัวสร้างเลือกสร้างละครแกล้งผิดกันดีนำกันแล้ว ดีนำกันกับลูกแล้วคืนนำกันกับลูกแล้ว อันนี้ผู้ใดเป็นผู้เว้ามโนไปเองเนาะ เพิ่นว่าอันนี้เพิ่นว่าสั่งประหารคนที่บ่มีความผิด ฆ่าคนที่บ่มีความผิด ทั้งๆที่แม่หมอนบ่ฮู้หยัง บ่ได้ติดต่อหาไผแล้วก็บ่ได้เว้านำเขาแต่เขาก็บ่ได้มาหาแม่หมอน สิบ่ขอเอ่ยชื่อสิเว้าเขาเอาซื่อๆเด้อ บ่เคยมายืนมาแลบ่เคยโทรหากันบ่เคยมาหากันใกล้ๆนี่นะใกล้ๆกันนี่นะเฮือนใกล้ๆกันนี่นะก็ยังบ่ได้มาหากันเลย แม่หมอนบ่ฮู้เลย บ่ฮู้ว่าอันใดเป็นอันใด ที่ซ่องนางอันซ่องขอทานแดกเว้าหั่นก็คือกันอันนี้จะขอเอ่ยชื่อว่าซ่องขอทานแดกเนาะ แม่หมอนก็บ่ค่อยได้เบิ่งจักเทื่อดอกหาก็มาเบิ่งมื้อเช้านี่ หาก็เบิ่งคลิปเพิ่นมื้อเช้านี่มีแต่ผ่านแม่หมอนบ่อยากเบิ่ง เด้งขึ้นมาแม่หมอนก็บ่อยากเบิ่งบ่อยากได้ยินคำด่าบ่อยากได้ยินคำเว้าบ่อยากได้ยินอิหยังทั้งนั้น แต่แม่หมอนเบิ่งมื้อเช้านี่มาเว้าถึงเนาะมาเว้าถึงผู้ขาเนาะ ทั้งๆที่ฮักแพงกันอยู่ที่ผ่านมาเคยคุยกันเคยเว้ากันที่ผ่านมานับถือเป็นลูกเป็นเต้า จังซั่นจังซี่ แล้วก็ทั้งๆที่ว่า บ่ได้พัวพันกันแล้วบ่ได้โทรหากันแล้วก็จะเอ่ยถึงแม่ซะก็จะบอกมาถึงแม่ซะลูกเอ้ย แม่มอนก็สิขอเอ่ยนางจุ้ย ชื่อแท้เพิ่นน่ะนางจุ้ยเนาะ ชื่อเฟซอีหยัง เลิกอีหยังแม่ก็บ่ฮู้ดอก เคยเอิ้นแต่จุ้ย จุ้ย เคยบอกชื่อจุ้ย ชื่อลูกชื่อจุ้ย คุยกัน ซุ่มสายใส่กันเลยแต่ก่อนน่ะนะ ทุกมื้อทุกมื้อ ฮักแพงกัน บ่เคยเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ ในเมื่อบ่ได้ติดต่อกันแล้ว จักสิเว้ามาเอ่ยถึงแม่เฮ็ดหยัง คันเว้าใส่ผู้ใดก็ขอให้เว้าใส่ผู้นั้นเนาะ แย่มา ลูกคืนดีกันแล้ว แม่ลูกคืนดีกันแล้ว มาตอแหล FC คืนดีก็ว่าบ่ได้คืนดี คุยกันหลังไมค์แล้ว เคยซ่อยเหลือกัน อย่าไปเชื่อเด้อ ครอบครัวนี่ ครอบครัวตอแหล เว้ามาหั้นนะ ทั้งๆ ที่แม่บ่ฮู้จักหยังเลย เป็นหยังจั่งเว้ามาแบบนี้นะ แม่บ่ฮู้เรื่องหยังทั้งหมด บ่เคยเว้ากันกับนางมน บ่เคยเว้ากับนางอ้น บ่เคยเลย แม่หมอนขอปฏิเสธเลยเด้อ อันนี้อย่ามาฆ่าคนที่บ่มีความผิดเถาะ แม่หมอนเนี่ยกินไปแต่แบบซี้แหละ อยู่ไปกับลูกกับหลานมันเมาะแม่ๆ อดบ่อยากเว้า บ่อยากเว้า เห็นบ่แม่บ่เว้าหยัง แม่ปล่อยวาง แม่ปลงหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แม่ปล่อยวาง มี FC ถามมา ดีใจเด้ แม่หมอนสิได้คืนกันกับลูกแล้วเนาะ ลูกสิได้เมือ นางมนสิได้เมือหา อันนี้มา สิมาลาว มาหา มาหาก็บ่ฮู้จักเนาะ พี่น้องก็เห็น คันแม่นว่าลูกหั้นนะ คิดดี ทำดี คิดว่าแม่นี่ยังเป็นแม่หั้นนะ คลานมาหาแม่ ขอขมาลาโทษ อันนี้มันก็เว้ากันได้แบบหนึ่งเนาะ แม่หมอนสิออกโลกโซเชียลเลย สิให้คนฮู้จักเลย สิบ่มีปิดบังหยังทั้งนั้น สิปิดบังเพื่อหยังล่ะ คันลูกกับแม่สิคืนกันน่ะ สิไปปิดบังเพื่อหยัง แม่ลูก เขาผิดไปแล้ว เขามาขอขมาลาโทษ โอ้ แม่ ลูกผิดไปแล้ว แม่เอ้ย จั่งซั้นจั่งซี้ คันพอให้อภัยได้ก็ให้อภัย คันบ่พอให้อภัยได้ก็มันก็ขึ้นกับแม่เนาะ สิฮับเขาบ่หรือบ่ฮับ มันก็ขึ้นกับแม่ อันนี้ก็ได้ ขึ้นกับตัวแม่เอง อันนี้มีแต่คนมาเว้าว่าคืนดีกันแล้ว จั่งซั้นจั่งซี้ ตอแหล ตั๋ว FC แม่เสียใจเด้อ คำนี้แม่เสียใจ แม่ได้ยินคำนี้แม่ไห้น้ำตาตกพึกๆ เลย อันนี้แม่ขอเว้าเลยแหละ ขออนุญาตเว้า อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อ หมดทุกผู้ทุกคน อันนี้ก็ได้ อย่าหาเรื่องหาราวใส่แม่เถาะ แม่บ่ได้ตอแหลหยังทั้งนั้น ถ้าคืนดีก็ FC อาจจะฮู้เนาะ แม่หมอนบ่เป็นคนขี้ตั๋ว วันศีลหากะวิดมื้อวานนี่ ใส่บาตรมื้อวาน มื้อซืนนี่ว่าศีลดับ แม่ขอสารภาพว่า ถ้าแม่ได้คุยกับลูกว่าแม่บ่ได้คุยกับลูก แม่ขี้ตั๋วนะ ให้แม่มีอันเป็นไปเด้อ สิขอเว้าด้วยพาเขานี่เลย บ่เคยมี บ่เคยมาหา น้องสาวก็บ่เคยมาหา นางอ่อนน้อยก็บ่เคยมาหา สิเอาลูกสิเอาผัวหลานสิเอาผัวแม่ก็บ่ฮู้จัก อันนี้แม่ก็บ่ฮู้บ่มีไผบอกมีไผกล่าวเห็น FC ถามมาแม่หมอนบ่ไปงานดองนางอ้นน้อยบ่ อันนี้แม่ก็บ่ฮู้ เขาบ่ได้มาหาแม่ เขาบ่ได้มีเอื้อย คือนางจีดน่ะก็คือน้องสาวคิงคิงแหละน้องสาวคิงคิงเลยแหละ เขาบ่มาหาเขาก็บ่ฮู้ สิมาหาหรือบ่มาหาเนี่ยมัน ก็บ่ฮู้จักเขาคือกันเนาะ ถึงมาหาแม่ก็บ่ไป จังไดแม่ก็บ่ไป มาหานะมาหาแบบใดมาหาในฐานะหยังแม่สิถามคักแน่เลยถ้ามาหาไผก็อย่า ลูกก็อย่ามาหาในฐานะหยังมาแบบใดแม่ผิดหยังแม่สิถามหมดถ้าลูกมาหานี่ก็ได้แม่ผิดบ่ แม่เฮ็ดหยังให้เจ้า ที่ผ่านมา แม่สิเว้าออกเบิดอันนี้ขออนุญาตบาดคำแม่มอนอดบ่ได้เลยเด้อมื้อนี้เด้อแม่มอนน้ำตาตกแม่มอนไห้ไห้เบิดคืนมื้อคืนนี่มื้อเช้านี่ก็ยังไห้แม่มอนเสียใจที่ว่า ฆ่าคนที่บ่มีความผิดนี่นะประหารคนที่บ่มีความผิดนี่ใส่ร้ายป้ายสี อันนี้แม่ขอเว้าเด้อ เอ้าคลิปนี้ก็ออกชี้แจงแบบนั้นแหละขอ ชี้แจงแบบนี้ ให้พี่ให้น้องฟังมันบ่มีคือพี่น้องเว้าเด้อว่าคืนดีกันแล้วคุยกันหลังไมค์แล้วโทรกันแล้วมีลูกซอยเหลือแล้วบ่มีไผซอยเหลือแม่หมอนถ้ามีผู้ซอยเหลือแม่หมอนแม่หมอนสิออกโลกโซเชียลหรือสิเว้า บ่ได้เรียนนี่แม่หมอนสบายเด้อเด้อมีผู้ซอยเหลือแม่เด้อเด้อมีผู้เลี้ยงแม่เด้อเด้อแม่หมอนสิออกเว้าแบบนี้เลย สิบ่ปิดบังหยังทั้งนั้น เรื่องนี้สิปิดบังเฮ็ดหยังเนาะของแนวนี้ ถ้ามีคนซอยเหลือก็ดี ถือว่าบุญแม่หมอน เทวดาส่งคนใจดีมาซอยเนาะ เอ้าส่ำนี้แหละแม่หมอนก็บ่อยากเว้าหยังหลายเว้าส่ำนี้แหละขอจบเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปคิดพิจารณาเองว่าแม่หมอนเว้า ขี้ตั๋วบ่หรือแม่หมอนเว้า ตอแหลก็สุดแล้วแต่พี่น้องจะไปคิดอันนี้ก็ได้ เอาส่ำนี้แหละ บาย
บ๊ายบาย